น้องหนึ่งเอาใบใหม่ออกไง
นี่
ดอกน้องหนึ่งผึ้งแดงขาลาย
สี่ดอกจ้าอยู่นี้ ดอกที่หาอยู่ห่างหมู่เนี่ยเนาะ
ผึ้งข้าวดงแล้วก็
ผึ้งแดงขาลายจ้าอยู่นี่หลายดอกจ้าโอ้ยสองดอกเลย
เสือเพิ่นก็ยังยังอยู่เนาะ
จ้า
อยู่นี่อีกหลายอยู่บ่น้องหนึ่ง
โอ้ยหลายจ้าน้องหนึ่งนั่งเฝ้าเลย
โอ้ยหมู่ใหญ่หนึ่งพูดครับพี่น้องหนึ่งมาพี่บัน
จ้า
โอ้ยเป็นยายอยู่บัน
จ้า
พูด พูดอีกครับในพูดพูด เห็ดผึ้งข้าวดงทั้งนั้น
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจะมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้พี่เนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อพี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนำนะครับวันนี้มาพอกันกับบานวินกับน้องหนึ่งในเสาร์วันอังคารที่6ธันวาคม2565ครับ วันนี้ห้ามาพิกัดเก่าเนาะ
แม่นจ้ามาบ้านสังหอมเนาะจ้าตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่แหละจ้า
ครับถึงหลังภูสองตาดนี่แหละครับ
จ้า
หลังจากเมื่อวานพอเฮ็ดผึ้งข้าวดงเนาะมื้อนี้
แม่นกำลังออกใหม่เนาะ
ก็หลายอย่างอยู่ครับเมื่อวานท่านที่เบิ่งคลิปก็สิฮู้อยู่ตามกันต่อมื้อนี้สิมีเฮ็ดหยังแหน่เนาะครับเนาะ
จ้า
ไปครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อพี่น้องครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ
ไปจ้า นี่ละมาตามเฮ็ดอันนี้แหละเนาะไอ้วินเนาะ
ตอนนี้ก็ 6:15 น.นะครับ
จ้า
ผึ้งข้าวดง
กำลังสอดใบตองพอดีเนาะดิ
อันนี้ดอกหนึ่งน้องหนึ่ง แข่งอีกบ่
จ้าอีกจ้า
เมื่อคืนก็ฝนตกเนาะน้องหนึ่ง
จ้าซีเมนต์ฝนลิ้นเนาะอีเทิงนี้เนาะ
แม่น
มาใหม่ๆเป็นสีเปียกๆเนาะ
ตึงมุติมิปุปุปิ
<laughs> ซ้ำนี่พอดีพอชักหน่อยวินเนาะ พอดีงามด้วยกันซ้ำนี่ ตัวนี้เคียงคูเลยจ้ะ อีกจ้ะ ตัวนี้เกิดอยู่ในหลุมคักๆแม่นอีหลีไอวินเมืองนี้ล่ะพุ่นล่ะ งามคักจ้ะ
ครับสภาพอากาศตอนเช้าๆนะครับ 6:19แล้วนะครับ
พี่วินนะพี่
พออีกบ่
จ้า
อีกก่อนหนึ่งจึงไปหัน
จ้า อีกจ้า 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 ตัวนี้ซีเมนดอกหานเพิ่นเนาะ
โอ้ อยู่ในหลุมเลย
นะ
นี่แก่แน่แล้วเนาะ
จ้า
ถือฝนยังเกิดร้ายกว่าเก่าเนาะ
จ้าใหญ่ไว้เนาะ
แม่น
อีกจ้า อีกจ้า
ว่าหลุดแล้วมันนี่
จ้า นี่จ้าขาวอ้วนใหญ่ๆเลยจ้ะ
เห็นแต่ขา
เกือบพอเห็นหน่อยวินเนาะ <laughs> นี่ดอกเหลือมใหญ่เนาะจ้ะ
เรียนหนึ่ง
ขาเขือใหม่ อีกจ้ะ ดอกเหลือมพอดีงามแล้วเนาะ อีกจ้ะ อีกจ้ะเอาอีก ดอกหนึ่งจ้ะเกิดอยู่ข้างใหม่เลย เดี๋ยวขาผลออกกันเนาะ ก็ยังตะหมุตะมีคือเก่าอยู่เนาะ
นี่
ดอกใหญ่เพิ่นก็มีเนาะจ้ะเนาะ
ยังอีกบ่น้องหนึ่ง
จ้า ดอกใหญ่ดอกหน่อยสลับกันไปจ้ะ อีกจ้ะ
หมู่ว่าท่านใหญ่เนาะกระจายอยู่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า จุ่มๆเพิ่นจ้ะ นี่อีกจ้ะ นี่มีอยู่3ดอกเนาะจ้ะ ดอกน้อยก็มีดอกใหญ่ก็มีจ้ะ เอา หล่ม
เฮ็ดหยังทางนี้
สีแดงขาลายจ้ะ
ผึ้งแดงขาลายบ่
สีดำแล้วก็มาเอาสีแดงจ้ะ
ผึ้งแดงแล้วก็มาเอาข้าวดงต่อ
จ้ะ ดอกนึงจ้ะ คู่นึงจ้ะ วิ่ง
นี่ล่ะ
นี่ อีกจ้า เอาเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
ขาบ่ทันลายอยู่เป็นแต่ดอกใหญ่เด้อนี่เนาะ
จ้า อีกจ้ะ
เห็ดเผิงนี่ออกหลายชนิดแล้วเนาะ
จ้า
เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งหลายสุดๆชนิดแหละครับ
คันพอเนาะ
แม่น บางชนิดก็บ่ทันได้รีวิวจักเทื่ออยู่ครับ
จ้า
เดี๋ยวดอกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ใช่วิ่งเอา นี่มันบ่เห็นเพิ่น
ประกอบเป็นกำเหมือนกันละเผิงขาลายตุ่มๆงาม
จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ ตัวนี้ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ ที่เป็นดอกแหกเพิ่นละคือ
ทองงามบ่
งามอยู่ เอาหน่อยจ้ะ มีดอกหนึ่งอยู่นี่ เอาเห็ดผึ้งขาลายแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งเขาดงจ้า
แม่นหนึ่งเฮ็ดเพิ่งข้าวน้อยเขาเอางั้น
โอ้แมน <laughs> ลืม
อันนี้ หนึ่งจำผิด
อีกดอกหนึ่งจ้ะ
ดอกหนึ่ง
อยู่นี่หลายดอกอยู่จ้ะ
จุ่มที่สองมา
จ้ะ
เฮ็ดเพิ่งข้าวกำมือถือแล้วน้องหนึ่ง
ใช้
นี่ดิ แกงเสียเพื่อนครับเพิ่งข้าวกำนี่
จ้ะ
หวานคือกันครับ
อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่สีแดงจ้ะ อีกจ้ะ
ยายไปจักดอกอยู่นี่
สามดอกว้า ดี ขายาวดีเนาะ
แม่น ย่างนำน้องหนึ่งมาปีบ่ไกลกันเฮ็ดหยังทางนี่วะ
เห็ดผึ้งเขาหน่อยจ้ะ นี่จ้ะ
ทองขาวๆ
อ้าวหัวรูดเดวิน
เพิ่งเขาน้องหนึ่ง
จ้ะเขาหน่อยเนาะจ้ะ ปลาเพิ่น คือเกิดเขากำกับงามเนาะ จูมเห็ดผึ้งเข้ากำจ้ะ เห็ดผึ้งเขาหน่อยจ้ะ เอาเห็ดผึ้งขาเตี้ยจ้ะดอกนี่ เอาเห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะ
ขางามขนาด
กำลังพอดีเด้เนาะไอ้วินเนาะ เอาเห็ดผึ้งเขาหน่อยจ้ะ
ยังอีกบ่
ยังอีกจ้ะ อีกจ้ะ จุ่มเห็ดผึ้งเขาหน่อยอีหลีขาหน่อยๆนึง
แต่ว่ารสชาตินี่สุดยอดเนาะ
จ้ะ
เห็ดหยังหนึ่ง
มาเห็ดบดดินใหญ่เนาะแต่ว่าน้องนึงก็เอาไปแกงแล้วล่ะจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะ
นี่แหละครับลักษณะ หลังคือเห็ดเผิงท้องเป็นเหลียวคือเห็ดดินทั่วไป แกงรสชาติจะออกแบบเห็ดเผิงเนาะ
จ้ะ
นี่แหละครับ แซ่บคือกันครับ เอาเห็ด
แดงจ้ะ
ผึ้งแดงขาลาย
แดงขาลายเนาะ อีกจ้ะ จ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้า อยู่นี่หลายดอกจ้ะ งามจ้ะงามงาม ดอกพอดีคำเลยจ้ะ
สีสัน โอ้ยคำนี่ตาเหลือกเลยแล้ว วันนี้
เอาพอดีคำใหญ่โอ้ยสองดอกเลย
เสือเพิ่นก็ยังอยู่เนาะ
จ้ะ
ใส่กระตาหนึ่ง
อีกจ้ะ ให้ราคาเพิ่น อีกจ้ะ ดอกพอดีสวยๆงามๆจ้ะ
งามบ่ครับ
งามๆเนาะ
ทองสีเหลืองๆอมครีม
จ้ะ เอาเห็ดบดดินใหญ่เพิ่นมาเนาะจ้ะเนาะ
ครับลักษณะดอกตูมเพิ่น
จ้ะ
เอาไปเฮ็ดแกงจืดก็แซ่บได้น้องหนึ่งนี่
จ้า
ลักษณะคล้ายดอกเห็ดหอมเป๊ะเลยครับ เอา
ไป
เห็ดผึ้งแดงต่อ ผึ้งแดงขาลาย ได้อีกอยู่
อีก อีกจ้ะ
ตูมเป็นอะไรตัน
แมน นั่นไข่ละตัวไอ้วิน คือแล้วเนาะ ต้นเห็ดบดดินใหญ่จ้ะ
เอาไปตากแห้งไว้ก็ได้คือเห็ดหอมนี่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ยามแดดแห้งๆครับ
เอาเห็ดผึ้งแดงจ้ะ เอาเห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะ
น้องหนึ่ง
เห็ดหยังอุ้ย
นี่ก็ดอกหน่อยดอกหนึ่งยันตัวสูนเนี่ย
จ้ะ ผึ้งเขาดงเนาะ อีกจ้ะ อีกจ้า ดอกหน่อยคิดกันขึ้นมาซะเนาะนะ ตัวนี้ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ เห็ดผึ้งเขาดงเนาะจ้ะดอกยังงามอยู่
งาม
ตัวนี้งามๆจ้ะ
ทางเพิ่นนี่บ่น้องหนึ่ง
จ้า
เพิ่นเข้าดงคือเก่าบ่
แม่น นี่ อีกจ้ะ
เริ่มเห็นใหญ่หลายแล้วน้องหนึ่ง
จ้า
โอ้ยทองงามๆครับ
อีกจ้ะ งามๆเลยจ้ะ อีกจ้ะ อีกสองดอกจ้ะ ผึ้งเขาดงจ้ะ
เห็นแต่หัว
อีกจ้ะ อีกจ้ะ จ้า นี่อีกจ้ะ นี่ตุปุเลยจ้ะ นี่ดีจ้ะ
หนึ่ง
อ๋อ มันยังบ่เห็นในนี่ไอ้วิน
เกือบเหยียบ นะครับลักษณะมองเห็ดผึ้งข้าวดงกับผึ้งแดงเกิดครับ มันนี้ก็อากาศแจ่มใสอยู่นะน้องหนึ่ง
จ้า
เบิ่งอากาศแล้วก็เห็ดผึ้งข้าวดงต่อ
เอาเห็ดเนาะ อ้าวนี่อีกจ้ะ เสียงพี่น้องไอ้วิน
พี่น้องมาหลายเลยครับเพราะว่าเมื่อวานแจ้งข่าวให้เพิ่นหูนะ
จ้า เฮ้ยไอ้วิน
นี่ดีระวังเหยียบ
เว้ย ปุปุอยู่เนาะ มีอีกจ้า พี่น้องก็เห็นเห็ดบ่
ปวดดอกหนึ่ง
จ้า โอ้ยงามปลู นะ
ดอกพอดีคำเลยนี่
ตะเปาะเนาะไอ้วินเนาะ
ของป่าก็ต้อง กระจงน้ำกันหน่อยแห้งเนาะน้องหนึ่ง
จ้านี่คือจังสีนี่จงเนาะ
แม่น
มีอีกจ้า จ้า
อีกหนึ่ง
อ๋อฝุ่นมีหอดผู้เหยียบผู้น่า ฝุ่นเสียวเลยฝุ่นเป็นจิบเสียบพี่ไอ้วิน
สงสัยถือผมว่าครับ
โอ้ไอ้วินคือเฮ็ดจังซี่
น้องหนึ่งเต็งก็มีได้นั่นคิดว่า
บ่น้องนึงเห็นอยู่ดอกนี่ นี่น้องนึงเห็นอยู่
อีกดอกหนึ่งกลางขวามือ
จ้าจ้า อีกจ้า
ครับ จับ
<laughs> นี่จ้า นี่
น้องหนึ่งเอาใบใหม่ออกไง
นี่ เอาเลยได้บาน
เลี้ยงน้ำค้อนมาเลยครับ
ดอกง่ายคนบานอยู่นี่พ่อเนาะ นี่ เจ้าของคนมาถาอยู่ตัวนี้ อีกจ้ะ อีกจ้ะดอกนึง เอาเห็ดผึ้งข้าวดงแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะ เห็ดผึ้งเขาแค้นจ้ะ
ดอกสีครีมครับ ล้างสีใดน้องหนึ่ง
ใช่วิน
ล้างดอกสีใด
นี่ ล้างดอกสี เท่าเท่าม่วงๆเนาะ <laughs> สิว่าสีใด
รสชาติเด้
แซ่บจ้า
สไตล์เห็ดเพิงเขาเนาะ
ผึ้งเขาเนาะจ้ะ จ้า
นาน หนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงบ่ไอ้วิน
เพิงเขาแค้นแล้วก็
ผึ้งแดงขาลายเนาะ
นั่นอีกบ่
จ้า อีกจ้า ห่างกันมาหน่อยวินเนาะ เห็ดผึ้งเทียนจ้า
เมื่อวานพอ 3-4 ดอกเนาะ
จ้า
มันก็เริ่มเห็นอีกแล้วครับ
ตัวนี้จงไว้เนาะ เห็ดผึ้งเขาเขียนจ้า
ตูมเพิ่นเนาะ
จ้า
อยู่ห่มบากใหญ่นี่เฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะ
แดงขาลายวะ
จ้า
น้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะจ้ะ
งามแฮงครับเบิ่ง ขูดขาออกดีๆน้องหนึ่ง
จ้า
อีกดอกหนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะ
ผึ้งแดงขาลายแล้วก็ของเสียบอีกอย่างหนึ่ง
เห็ดผึ้งเทียนเนาะจ้ะเนาะ
หอมเนาะ
จ้า เสียบๆเลยเนาะจ้ะเนาะ
แกงหอมแกงหวานครับ
แม่นจ้า
เห็ดผึ้งเทียนเลยครับ
เห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะ
ผึ้งแดงเลยจ้ะ
ผึ้งเขาดงจ้ะ
พี่น้องนึงมาพี่บัน
จ้า
อู้เป็นยายอยู่บัน
จ้า
พูด พูดอีกครับในพูดพูด เห็ดผึ้งข้าวดงทั้งนั้น พี่ก็น้องนึงพี่
จ้า
ไปใหญ่ไม่ใหญ่จึงสิบลายตาอ้าวนิ้วมือหันมัน ทางปุ่นอีก
จ้า นี่จ้า น่ะฟ้าเพิ่น อีกจ้า โอ้
ใส่อีกหนึ่ง
พี่ข้างหลังพี่วิน จ้า ตัวนี้ก่อน ตามมาติดๆเลยจ้า
ยังอีกยังอีก
จ้า
คุณครับ
จ้า
ขายมีใหญ่เลย ดอกทำตาเหลือกเลยครับ
อีกจ้า ดอกกำลังงามเนาะ
สุดยอดเลย นี่ดอก
เป็นดอกใหญ่เพิ่นนะ
แม่หานเพิ่น ทองสีน้ำตาลครับ นะ
อีกจ้ะ จ้า เห็ดผึ้งแดง
เพิ่งเข้าดงแล้วก็
ผึ้งแดงขาลายจ้า อีกจ้ะ เจ้าของเพิ่นมาเฝ้าตัวนี้
เมื่อวานเห็นบานหลายเนาะผึ้งแดงขาลาย
จ้า
มื้อนี้หลายจะตูมหน่อยหนึ่ง
จ้า
นี่จักดอกหนึ่ง
สามดอกจ้า เอ้า
โอ้ หากเพิ่นอยู่ตื่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกจองหุ่นนางแบบ ข้างหลังปีกหนึ่ง
จ้า อีกจ้า
เป็นน้ำหุ่มเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
หุ่มนี่ดอกขาเหลียวครับ
อีกจ้ะ ทองขาวอยู่จ้ะ
ผึ้งกระดงแล้วก็
ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
โอ้บุญขา
มีแต่ดอกอ่อนๆงามๆเนาะ กูนะ ขาคุณ นี่
ผึ้งแดงขาลายแล้วก็
เห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ
ละโงกบ่ทันเห็นพ่อดอกเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
บ่มีบ่จักครับเบิดแต่หวาน เนี่ยผึ้งเขาดงอีกครับ โอ้ขาใหญ่แฮง อยู่นี่อีกหลายอยู่บ่น้องหนึ่ง
โอ้ยหลายจ้ะน้องหนึ่งนั่งเฝ้าเลย
โอ้ย โอ้ยหมูใหญ่หนึ่งพูดครับ นะครับแม่นไปเบิดแล้วเบิ่งไกลๆจังสิเห็นถนัดเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ดอกเห็ด
ใบไม้ปลูกไว้เนาะจ้ะ พีก
ข้าวดง
แปด
ขาขาวๆกรอบๆดอกหนุ่มๆหอมๆ
จ้า เสียบๆเนาะ
ดอกหน่อยเพิ่น
โอ้ยกันได้สู้แนวนี้เอาไว้บ่ได้ได้วิน
เนี่ย พอเลยเนาะ
พอเลยเด้
เพราะว่าเคยเอาไว้นะครับ
มามื้ออื่นเหี่ยวลงเลยเนาะ
เสียงนกเนาะ
พี่ดิ
พี่น้องก็หลายได้มื้อนี้เนาะ
จ้า มันไผมันมันเนาะ
บอกอีกเช่นหนึ่งครับ ไปมากับมานทุกคนครับ
จ้า
เหลือหลายอยู่ได้ครับ
ดีจ้า
หนึ่งดอกหนึ่งขาอันนี้เลยนี่อยู่มือนี่
ใช่ อ้าวบ่เห็นเอาดอกพี่น้องนึงเห็นดอก
ใช่แล้ว
นี่ อีกจ้า นี่จ้า
เก็บไข่เลยครับบาน ใช่ละ
เด้
เห็นแต่หัว อยู่ครับแคบแห้งครับ
พี่จ้า
ใช่อีกตรงหนึ่ง
นี่เด้
บ่เห็นนี่นี่
เอาเดี๋ยวน้องนึงเอาขึ้นให้เบิ่ง
เอา เก็บเลย
นี่ เดี๋ยวเด้อใบใหม่ก็หลายๆเนาะจ้ะ พี่น้องสิบ่เห็นเนาะ นี่อีก
ขึ้นมา
นี่จ้า จ้า จ้า ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้น้องหนึ่งหลง
เห็นลายบดบ่
เห็นลายดอกแล้วก็หลง
เดี๋ยวปวดอีกเด้อ
อีก
แทงนี้สิยับไปอีกก่อน
จ้าก็จะเอากล่องไก่เฮ็ดไปเลยคือกันละ นี่ดิ เอาเห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะบัดนี้เนาะ
ดอกหนึ่งผึ้งแดงขาลาย
สี่ดอกจ้าอยู่นี้ ดอกที่หาอยู่ห่างหมู่เนี่ยเนาะ
ไปอีกหนึ่งเดียวเด้อ
นี่ดิ นี่อีกจ้า ตัวนี้ผึ้งแดงสี่ทั่วนี่ไอวิน
ใช่นะ
นี่เด้ผึ้งแดงหน่อยนั่น นี่ดิ
นี่เนาะ ใส่ตาหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็เวลา 11:23 น.นะครับหนึ่งมานั่งทา นี่ครับ
มื้อนี้ก็สิไปส่งเห็ดเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้หาโดนปานใดเนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับมื้อนี้หนึ่งก็สิไปส่งเห็ดอยู่ครับผมก็สิได้ อัปโหลดคลิปลงให้ส่งข่าวให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
จ้า
ผลงานของเราเป็นไงน้องหนึ่งมื้อนี้
สุดยอดเลยจ้ะหมานเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเต็มกระตาเลยจ้ะ
มีแต่ดอกงามๆครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
ส่วนมากสิเป็นผึ้งข้าวดงกับผึ้งแดงขาลายเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ดอก สุดยอดอยู่ครับมื้อนี้ กระตานี่ก็เป็นกระตาเสบียงครับกับเห็ดอันนี้ผมเก็บใส่มานำทาง
ก็บ่หลายปานใดเนาะ
ครับแกขนมห้องทองเนาะ
จ้า เอาเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้วินวินกับพาพี่น้องมาหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะมาบ้านสังหอมจ้ะตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาจ้ะก็ถือว่ามาเนาะจ้ะพี่น้องเต็มตาเลยจ้ะมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ะถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิไปหาหยังแหน่แต่ละมื้อแล้วก็มานบ่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเก็บเห็ดอยู่เทิงภูสองตาด บ้านสร้างหอมมื้อนี้นะครับ ในวันอังคารนะครับวันอังคารที่6ธันวาคม2565นี่ก็สิได้อำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันครับเช่นเคยครับขอขอบคุณครับขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณการติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่ว่าสิจบหรือบ่จบครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับ สำหรับคลิปในวันที่6ธันวาคม2565นี้สิได้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับผม